16:22 น.กลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจในข่าวภาคเหนือกันต่อค่ะ
เห็นว่าในปีนี้นะครับ 7-8 ตุลาคมนี้น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็รอลุ้นกันนะครับ
ว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนเนาะ
ถูกต้องนะฮะคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวครับผมพาคุณผู้ชมไปที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานในอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับมีการเตรียมความพร้อมนะครับในการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลังปิดมาอย่างยาวนานจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะครับได้ร่วมโครงการขยะคืนถิ่นครับ นายต่อพงษ์จันทรโอภาสหัวหน้าอุทยานแห่งชาติขุนสถานเปิดเผยการพร้อม นะครับที่จะเปิดแหล่งท่องเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติขุนสถานประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้ครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังปิดมาอย่างยาวนานนะครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวชมพระอาทิตย์และทะเลหมอกนำขยะคืนถิ่นโดยนำวัสดุภัณฑ์ต่างๆนะครับนำมาใช้ดื่มกินนำกลับไปยังถิ่นฐานของตนเองด้วยเพื่อเป็นการป้องกันขยะล้นดอยป้องกันผลกระทบกับชุมชนด้านล่างและขอความร่วมมือนะครับในการลดการทิ้งขยะลงข้างทางไม่ทำให้ชุมชนตอนล่างได้รับความเดือดร้อนครับ
โอ้โหดูจากภาพข่าวแล้วปุยเมฆขาวๆม่านหมอกจางๆอยากจะเอาตัวเองไปยืนอยู่ตรงนั้นจังเลยอ่ะ
ครับ ครับ <laughs> นะฮะ
บรรยากาศดีมากจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ทางอุทยานแห่งชาติขุนสถานค่ะเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติของจังหวัดน่านและเป็นอันดับ2ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากรองจากอุทยานแห่งชาติศรีน่านหรือว่าดอยเสมอดาวนั่นเองขึ้นชื่อมากเลยนะคะโดยไฮไลท์ของอุทยานค่ะเป็นอุทยานที่มีความสูงกว่า
ครับ
4,400 เมตรมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีเมื่อกี้เห็นตัวเลขของการวัดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 18 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ด้วยภูมิประเทศภูมิอากาศสถานที่ตั้งจึงเป็นที่ดึงดูดใจของพี่น้องประชาชนให้ไปเที่ยวชมค่ะทางด้านอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะคะให้บริการกับนักท่องเที่ยว 3 ด้านหลักค่ะ 1. สะอาด 2. สะดวก 3. ปลอดภัยโดยจัดเจ้าหน้าที่ให้ความสะดวกตลอด 24 ชั่วโมงตามนโยบายของอธิบดีกรมอุทยานค่ะใครที่อยากจะขึ้นดอยไปสัมผัสบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะคะก็ติดตามได้ที่เพจ
ครับ
Facebook ของอุทยานแห่งชาติขุนสถานติดต่อเจ้าหน้าที่ไปโดยตรงเลยนะคะ
ครับก็เตรียมตัวนะครับกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับไปสัมผัสอากาศหนาวชมพระอาทิตย์และก็ทะเลหมอกตามภาพที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไหนก็แล้วแต่เรื่องขยะเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราต้องมีการบริหารจัดการด้วยนะคะเช่นเดียวกับ
ครับ ครับ